ครับสวัสดีนักเรียนนะและอาจารย์ นะครับของโรงเรียนต่างๆนะครับก็ วันนี้อยู่กับอาจารย์โจ้นะครับหรือเรียกว่าอาจารย์โจ้แล้วกันเนาะก็ จากที่อาจารย์กำจัดนะได้อธิบายวิธีการ ประกอบโดรนลำนี้นะครับนี่ครับถ่ายมาตรงนี้นะครับวิธีการประกอบโดรนลำนี้แล้วก็ โดรนอุปกรณ์ตัวโดรนตัวนี้มีอะไรบ้างซึ่งประกอบไปด้วยมอเตอร์อะไรต่างๆนะที่อาจารย์กำจัดบอกมานะครับทีนี้ เรามาดูโดรนที่เราประกอบขึ้นมาอันนี้ไม่ได้จำลองนะครับนี่โดรนของจริงนะครับนี่เราประกอบขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการ สำรวจขยะนะครับก็จะมีตัวกล้องลำกล้องติดอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มอเตอร์4ใบเป็นขนาด4ใบพัดนะครับก็จะเป็น สี่เหลี่ยมน่าจะเป็นคางหมูนะไม่ใช่จัตุรัสเสมอไปนะครับก็ หลักการ วันนี้เราจะมา test บินแล้วก็ไปสำรวจขยะกันครับเด็กๆนะครับก่อนที่จะไปสำรวจตัวนี้นะครับเราก็จะมี มาแนะนำตัวนี้ก่อนนะก็จะเป็น รีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับรีโมทคอนโทรลตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Radio Link นะครับ AT9S นะครับ ไม่จำเป็นต้องดูอะไรเลยนะครับอันดับแรกต้องมีการ calibrate ก่อนนะครับ calibrate ในที่นี้ก็คือการเตรียมพร้อมนั่นแหละนะครับการเตรียมพร้อมว่าไอ้ตัวนี้พร้อมที่จะบินไหมนะครับซึ่ง ดาวเทียมข้างบนนอกโลกเนี่ยมีตั้ง 3,000 กว่าดวงนะเราต้องมา calibrate ให้เจ้าไอ้โดรนตัวเนี้ย นะครับรับสัญญาณดาวเทียมของเราก่อนเพราะถ้าเกิดเรารับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้มันก็จะเปะสปะบินไปไม่ได้นะครับก็ ดูง่ายๆครับจะมีอยู่ทั้งหมด4ปุ่มบนปิดเปิดปิดที่ผมเซตไว้นะครับก็ใช้ง่ายๆตัวนี้ครับตัว ดูตัวนี้ก่อนนะ เมื่อมันหลุดการควบคุมของรีโมทนะครับเราก็แค่สับตัวนี้ปุ๊บ สับขึ้นปุ๊บโดรนตัวนี้จะบินกลับบ้านคือจุดแรกที่เราปล่อยออกไปนั่นคือจุด home เราจะ mark เป็นจุด home จุดกลับบ้านไว้นะครับจุดแรกอันนี้ให้เราเปิดไว้เนาะเราจะควบคุม และตัวนี้นะครับเป็นตัว GPS นะครับเราสับไว้มีอยู่3 step นะครับนี่ครับแค่นี้เองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเลยนะครับหลักการควบคุมของเรานะครับ อันดับแรกก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ2ตัวนะครับ มีอยู่2ตัวนะครับให้ทุกคนสังเกตที่ไฟตรงนี้เห็นไหมมันจะมีไฟโชว์อยู่นะครับอันดับแรกเปิดที่รีโมท เปิดก่อนปิดทีหลังจำไว้นะน้องๆทุกคนเปิดก่อนปิดทีหลังนะครับก็จะเปิด ปุ๊บ นี่ครับก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับเปิดรีโมทปุ๊บ จากนั้นนะครับก็จะทำการเปิดที่ตัวลำ ก็จะมีเสียงนะครับแล้วก็มี สังเกตว่าจะมีไฟตัวนี้ครับขึ้นแสดงสถานะ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมเขียว1แดง3เขียว1แดง3เห็นไหมครับเขียว1แดง3สถานะแบบนี้คืออะไร เขียว1แดง3แบบนี้สถานะแบบนี้คือยังบินไม่ได้ยังไม่พร้อมที่จะบินนะครับโดรนตัวนี้ยังไม่ได้จับสัญญาณ GPS ที่ไหนเลยนะครับ ยังไม่จับสัญญาณดาวเทียมที่ไหนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์กำจัดช่วยถือโดรนตัวนี้ไว้เนาะถ่ายไว้ตรงนี้นะครับ นะวิธีทำการแรกเราต้อง calibrate ก่อน calibrate โดยการนะครับนี่ครับสับตัว GPS เราขึ้นลงนะครับ สังเกตไฟนะ ขึ้นลงประมาณ 5 ครั้งนะครับ เริ่มนะ 1 2 3 4 5เนี่ยคือจะขึ้นไฟสีเหลืองเห็นไหมครับ สีเหลืองแบบนี้ปุ๊บ นะครับ ก็คือพร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมเสมอไปนะครับ เราก็ต้องใช้โดรนตัวนี้นะครับ หมุนรอบทิศทางเราก่อนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ เอากล้องจะหมุนตามได้ป่ะครับนี่ครับ เราต้องหมุนอยู่กับที่ตัวนี้นะ นี่ครับ สังเกตว่าไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมครับ ไฟเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นนะครับแป๊บนึง อันนี้จับไม้ให้หน่อย จะ <laughs> ทุลักทุเลมาก จากนั้นนะครับ คว่ำหัวลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หมุนหมุนหมุนเหมือนเดิมครับ หมุนอย่างนี้ก็ได้ กลับมาที่เซ็นเซอร์ตัวเดิมนะครับ ไฟก็จะเริ่มกระพริบ ดูสถานะไฟครับ รอจนกว่าไฟจะ จับสัญญาณดาวเทียมได้นะครับ ก็ออกไปสถานที่อะไรอะ กลางแจ้งนิดนึงให้เขาจับสัญญาณนะครับ ก็มาดูว่าเขาจะจับสัญญาณได้ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ ไฟก็น่าจะเป็น เขียวหนึ่ง ใช่ไหม เขียวสองอย่างนี้ก็คือ เขียวสองเอ้ยเขียวหนึ่งแดงสองนะครับ เขียวหนึ่งแดงสองก็คือเริ่มจับสัญญาณได้แล้ว ต้องรอให้จน เขียวหมดนะครับ ตอนนี้ก็คือ เขียวหนึ่งแดงสองจริงๆก็ตอนนี้ก็คือบินได้นะครับ ตอนนี้ก็คือบินได้อยู่ แต่ว่า จับดาวเทียมได้แค่5ดวงนะครับ แต่ว่าเราอยากได้ถึง7ดวงนะตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทนะครับ โดยการสตาร์ทเนี่ยครับง่ายๆครับทุกคน นะครับ สับสวิตช์ลงมาข้างล่างดูตรงนี้ด้วยนะครับ สับมาตรงๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สังเกตได้ว่าโดรนเริ่มหมุนแล้วนะครับ แต่ว่า ไฟสถานะของเรานะครับ ยังเป็นที่ ตอนนี้เป็นเห็นไหมซูมเข้าไปใกล้หน่อย ตอนนี้ก็เป็นสถานะของเราก็เป็นที่เขียวหนึ่งแดงหนึ่ง เขียวหนึ่งแดงหนึ่งอย่างนี้ก็เขียวสองละแดงสองละ จริงๆตอนนี้ก็บินได้นะแต่ว่า มันยังไม่นิ่งมันต้องอาศัยการ control ที่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกเดียวนิดๆหน่อยๆ นี่ครับทุกคนตอนนี้โดรนตัวนี้สังเกตว่าตัวนี้ก็กำลังบินขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่เสถียรเท่าไหร่ต้องอาศัยการ ควบคุมของ รีโมทที่มือผมนะครับอยู่นิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมบินไปสำรวจขยะเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับนี่ครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะบินไปสำรวจเลยนะครับทุกคนจ่ายผ่านมาที่หน้า นะ ก็อยากให้มันมาซ้ายมันก็ไปซ้ายนะครับไปเดินหน้าไปก่อนหน่อยก็ไปหน้าหน่อยนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ สังเกตได้ว่าสีเขียวตอนนี้ก็สีเขียวกำลัง ครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือประมาณจับดาวเทียมได้ประมาณ5ดวงแล้วนะตอนนี้7ดวง7ดวง7ดวงแล้วครับ ไปครับไปสำรวจแล้วไปแล้วนะครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ตัดภาพมาที่ กล้องบนตัวโดรนนะครับ ก็ตอนนี้โดรนของเราก็เริ่มที่จะบินนะครับจาก จุดที่ตั้งของเรานะครับเรียกได้ว่าจุดโฮมนะครับจุดที่ตั้งของเรา ก็บินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ จุดที่ตั้งของเราคือสยามออโต้นะครับ อยู่ภายในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับ ตอนนี้ก็บินขึ้นมาอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับก็ เริ่มแพนกล้องนะครับว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ แพนดูนะครับแล้วก็ บินขึ้นอีกนะครับโดยที่โดรนตัวนี้นะครับเราได้เซตค่าโดรนไว้อยู่ที่ความสูงไม่เกิน90 เมตรนะครับ ก็ถือเป็นความสูงที่สูงเลยทีเดียวแหละนะครับ นี่ครับบินขึ้นมาอีกครับบินขึ้นมานะครับมาดูความสูง สูงสุดดูนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นความสูงสูงสุดที่เราเซตไว้นะครับประมาณ90 เมตรนะครับทีนี้เราลองบินรอบๆตึกของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามดูนะครับ อันนี้เราบินอยู่รอบๆเขต วิทยาลัยนะครับบินขึ้นมาดูข้างบนก่อนนะครับนี่ครับ จะเห็นได้ว่ากล้องเรานิ่งมากเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ ไฟจากดาวเทียมของเราก็จับดาวเทียมได้7ดวงครับตอนนี้ นะครับนี่ครับที่ระดับความสูงที่90 เมตรนะครับก็สูงจากยอดตึกของเรามานิดนึงนะครับนี่ครับ ทีนี้นะครับเราจะเริ่มดูว่ามีคลองอะไรอยู่แถวๆนี้นะครับ ลองหมุนหาดูนะครับว่าตรงนี้แถวนี้มีคลองอะไรอยู่บ้างนะครับทีนี้เราก็สำรวจดูนะครับ สังเกตได้ว่าคลองมีอยู่ประมาณ 3-4 คลองนะครับที่อยู่รอบๆของวิทยาลัยนี้นะครับเราก็ เดี๋ยวเราจะ เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรง คลองนะครับที่อยู่ข้างๆชุมชน เสสเวชนะครับเสสเวชนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ คลองที่ชุมชนเสสเวชกันนะครับ นี่ตอนนี้ก็ ระหว่างนี้เห็นภาพสวยดีครับ ก็เลยวนดูครับ บินวนรอบตึกดูก่อนนะครับ นี่ครับ ดูจากมุมสูงจะเห็นวิวทั้งหมดของกรุงเทพมหานครนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปที่คลองชุมชนเสสเวชกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองเรียบร้อยนะครับ ที่บินอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรแล้วครับ แล้วก็เราซูมลงมานะครับ คลองประมาณ 5 เมตร เราซูมเข้ามา ใกล้ๆนะครับ ทีนี้เราก็ เป็นการสำรวจเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ เราก็ตัดมา ตอนนี้ก็เป็นคลองที่มีขยะนะครับ เริ่มเห็นขยะ เห็นไหมครับ เห็นขยะไหมครับ ก็เริ่มเห็นขยะ เริ่มเห็นเอนไซม์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ นี่เริ่มเห็นขยะ ต่างๆนะครับ นี่ครับ เริ่มเห็นขยะต่างๆแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คลองนี้ก็ถือว่า ยังสกปรกอยู่นะครับ ยังต้องการคนที่จะมาดูแลนะครับ เบื้องต้นเราก็บินสำรวจประมาณนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้ สำรวจเบื้องต้นเสร็จแล้วเราจะบินโดรนตัวนี้กลับวิทยาลัยกันนะครับกลับที่ตั้งกันนี่ครับ บินกลับที่ตั้งกันนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ
ครับทุกคนหลังจากที่เราสำรวจขยะมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดรนของเราก็บินกลับมาแล้วนะครับบินกลับมาแล้วเราสำรวจมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมสนุกไหมทุกคนนะครับวันนี้ถือว่าสนุกมากเลยนะแล้วก็การควบคุมโดรนของเราก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้เนาะจริงๆอ่ะจริงๆเราต้องควบคุมให้เขาอ่ะเยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่าเราก็ได้ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่านิ่งก็เสถียรมากเลยครับจับดาวเทียมได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนตามมา เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะ นะครับ เป็นไงบ้างครับตัวนี้วันนี้สนุกจริงๆนะครับก็ได้สำรวจได้ไปสำรวจไปอะไรมาเสร็จเรียบร้อยนะครับหวังว่า คลิปวิดีโอนี้หรือว่าการอบรมในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆนักศึกษานักเรียนทุกท่านนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมก็เรียนเชิญนะครับเชิญมา หาความรู้ด้วยกันนะครับเพราะว่าหลักสูตร ของเราคือหลักสูตรเทคโนโลยีไฟฟ้าและระบบควบคุมอัตโนมัติของเราเนี่ย เปิดหลักสูตรนะเป็นหลักสูตรอาจจะเป็นอนาคตอาจจะเป็นหลักสูตรฝึกสร้างตัวนี้นะครับเป็นระยะสั้นแล้วก็ตอนนี้ก็บรรจุเข้าไป ในรายวิชาที่เราจะต้องเรียนด้วยนะครับใครอยากสนใจอยากเรียนเพิ่มเติมแนะนำเชิญชวนนะครับเชิญชวนให้มาเรียนกับเรานะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนวันนี้สนุกจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย